เลี้ยงปลาดุกแบบลดต้นทุนครับ นะได้กินซื้อมาแล้วพูดนะขึ้นโคกแล้วนะ มันได้กิน อยู่ในนี่บักหอยเชอรี่กับอีปู พูดนะ พูดนะ ยังมันได้ลงน้ำอยู่ พูดนะ คือว่านี่บ่ได้ลงน้ำนี่เนี่ยอัดบักหอยทุบนะครับทุบ หอยเชอรี่กับอีปูมันลงตรง นะ มันได้กินพูดนะ เพิ่งเสียวกระสอบลงมึง แทบจะเจาะกระสอบมัน อ่ากระสอบขาดเลยวันนี้อ่า กินกระสอบเอ้า พูดอะ เบิ่งมันจะกินเลยเนี่ย บักหอยเชอรี่กับอีกับปู ทุบบด นะครับพูดอะ